เกิน เสียงอะไร โอ้ จดจำ <laughs> ใครเลยเนี่ยมันนอนเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาอยากจะขึ้นไปชั้นบนนะ ใช่ฉันจำได้ มิดทาวน์อยู่ข้างบนนั้น ห่างไกลจากขยะและความน่ารังเกียจของสลัมนี้ แม้กระทั่งยามย่ำแย่มนุษย์ก็ยังคงแบ่งแยกชนชั้นทางสังคม เมื่อก่อนนั้นผู้คนในสลัมนี้พร้อมทำทุกอย่างทุกสิ่งเพื่อย้ายไปอยู่ข้างนอกไอ้ข้างบนนั่น และแน่นอนว่าหุ่นยนต์ก็เลียนแบบพฤติกรรมนี้เหมือนกัน อู้ในความจำ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไม่น่ามีอะไรนะ